พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมง ปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามารถโสมงปลดมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามารถโสมงปลดมันออกไป
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับอย่างเข้าวันที่แปดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ มีประเด็นที่สำคัญ อย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่อยากจะนำมาวางให้พี่น้องเอาไปคิดต่อแล้วก็ชวนคิดชวนคุยกันนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของขบวนประชาธิปไตยครับ วันนี้นะคำตอบชัดเจนว่าเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย นะครับเรากำลังเผชิญหน้ากับ ยุทธการที่ ฝั่งตรงข้ามนั้นใช้โดยการ มีแนวคิด เครือข่ายและแนวทางปฏิบัตินั้น เป็นแบบทหารนะครับการจะสู้กับทหารในภาวะที่เรายัง จะต้องนะครับต่อสู้กันอีกหลายยกแม้กระทั่งถึงตอนเปลี่ยนระบอบแล้วนะครับ จะต้องเดินหน้ากันต่อไปอย่างไรการจะปฏิวัติกองทัพ นะครับปฏิวัติ เรื่องของกองกำลังนะครับเรื่องของกลไกอำนาจต่างๆเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง นะครับ อยู่บนพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบระบอบการคิดการปฏิบัติงานของทหาร นะครับมีแนวรบนิรนามท่านหนึ่งนะครับได้ฝากข้อคิดมาพร้อมกับมีข้อมูลมาให้นะครับ ผมเลยอยากจะขออนุญาตนำเสนอเพื่อเป็น นะครับข้อมูลแล้วก็เป็นความรู้ให้กับพี่น้องไปประกอบการพิจารณาทำสิ่งต่างๆนับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงจุดสำคัญต่างๆในอนาคตอันใกล้นี้และก็ระยะยาวต่อไปนะครับ ท่านเขียนมาโดยบอกว่าวันนี้ทหารรัฐบาลทหารกำลังพยายามครองโลก จุดอ่อนของพวกเขานะครับของทหารเนี่ยนะ คือความแตกแยกของผู้ใต้บังคับบัญชาและความไม่ประสีประสาของประยุทธ์เกี่ยวกับระบบสากล ขาดความรู้ความเข้าใจในเชิงลึกทางด้านการต่างประเทศในทุกมิติ ทำให้มุ่งหน้าแต่จะเทิดพระเกียรติอย่างเดียว อืม ไม่ยอมรับความจริงในสากลว่า กระบวนการก่อตั้งรัฐบาลทหารและสภาปฏิรูปแห่งชาติไม่ได้ถือตามหลักสากลบีบบังคับให้ประชาชนทั้งในและนอกประเทศปฏิบัติตาม ออกคำสั่งให้ทุกคนฟังหัวหน้าโดยไม่มองถึงข้อเท็จจริงว่าโลกภายนอกก้าวไปไกลถึงไหนแล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาในนาทีนี้ องค์พระประมุขหมดสภาพการ สภาพปกครองทางกายภาพประยุทธ์ออกมาบัญชาการเสมือนหนึ่งเป็นพระราชาใช้กฎอัยการศึกเป็นข้อได้เปรียบทำให้ประเทศชาติกลายเป็นศพแช่แข็งในสายตาประชาคมโลก น่าคิดนะครับ วิธีการต่อสู้ของผู้ต้องการปฏิวัติและโค่นล้มอำนาจกองทัพทหาร ควรศึกษาข้อมูลสงครามสารสนเทศซึ่งมีเคล็ดลับยุทธศาสตร์ การปฏิวัติและเรียกคืนประชาธิปไตย จะต้องเริ่มในวันเปลี่ยนผู้ปกครองผู้ครองราชบัลลังก์เท่านั้นเพราะเป็นจุดล้มเหลวทางจิตวิญญาณ นะครับก็ แปลว่านะครับการจะโค่นล้มกองทัพนั้นต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสงครามสารสนเทศนะครับ เพราะมันมีเคล็ดลับต่างๆทางยุทธศาสตร์ซึ่งเขาปฏิบัติกับเราส่วนการปฏิวัติและก็เรียกคืนประชาธิปไตยนั้น ท่านบอกว่าเริ่มตอนที่ในการมีการเปลี่ยน ราชการแล้วเท่านั้นแหละเพราะตอนนั้นเนี่ยจุดล้มเหลวทางจิตวิญญาณฝั่งนะของฝั่ง สถาบันเนี่ยนะมันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ตอนนั้นแหละว่างั้นนะครับถ้าทำได้วันนั้นก็จะประสบความสำเร็จแต่ก่อนจะไปได้ถึงจุดนั้นต้องศึกษาระบบการปฏิบัติงานบัญชาการของกองทัพให้รู้เท่าทันก่อนว่าจะต้องจู่โจมที่หน่วยบังคับบัญชาใหญ่เท่านั้นนะครับจะต้องจู่โจมที่หน่วยบังคับบัญชาการใหญ่เท่านั้น น่าสนใจ แล้วก็ข้อมูลที่ท่านได้ส่งมาให้ผมนะครับเป็นข้อมูลที่เดิมเอามาจากเว็บไซต์ของกองทัพ เรือนะครับเท่าที่ดูนะน่าจะไม่พลาด แต่ว่าพอผมคลิกตามลิงก์ไปไม่มีครับเอาลงไปเรียบร้อยแสดงว่าทหารก็กลัวว่าพลเรือนนั้น จะจะรู้เท่าทันอย่างที่เราทราบกันครับอาวุธเนี่ยประเทศไทยเนี่ยชนชั้นปกครองบอกว่าเลยว่าพลเมืองทั่วไปเนี่ยมีอาวุธไม่ได้นะ นะครับมีอาวุธไม่ได้ อาวุธถ้าจะมีก็มีประเภทแบบต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กนะสู้ทหารไม่ได้นะครับ ก็ก็เป็นเหมือนกับ หลายๆประเทศนะครับ ที่พลเมืองนั้นพลนะพลเรือนจะไม่สามารถจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในระดับที่สามารถมีการทำลายล้างได้เท่ากับที่ทหารจะมีนะครับพันทหารก็เลยได้เป็นใหญ่นะครับ ถ้าประชาชนยิงปืนเป็นหมดนี่มีปืนอยู่ด้วยนี่ทหารก็ไม่มีน้ำยานะครับเพราะนั้นเขาก็เลยกันเอาไว้ แล้วก็เมื่อทหารไม่มีน้ำยาคนที่คุมทหารก็จะไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนที่จะเป็นสาระความรู้นั่นนะผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องลองพิมพ์คำนี้เข้าไปดูนะ นะครับสงครามสารสนเทศ แล้วก็ information warfare เนี่ยนะครับลองใส่เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับทำให้พี่น้องดูว่าถ้าเราทำกันที่ ทาง Google นะครับแล้วออกมาแล้วมันจะมีลิงก์ที่ไปหาตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำไปพร้อมๆกับพี่น้องนะถ้ามันมีผมจะได้ไม่ต้องอ่านนะเพราะมันยาวเหมือนกันนะครับ ถ้าพี่น้องไอ้ต้องใช้ความละเอียดในการอ่านนิดนึงผมเอาคำนี้ใส่เข้าไปครับ นะครับแล้วลองดูซิว่า มันจะ return ออกมาแล้วนะครับมีอะไรที่เราใช้ประโยชน์ได้หรือไม่อย่างไร สงครามสารสนเทศเพื่อความเหนือกว่า ปรากฏว่ามีนะครับมีอยู่หลายแหล่งด้วยนะครับ อืม กองทัพไทยกับสงครามสารสนเทศลองไปดูนะครับอันนี้ น่าสนใจ อาจจะเป็นเรื่องของประวัตินะครับเนี่ยโอ้นี่ การปฏิวัติทางทหารนะครับ ว่าได้เกิดอะไรขึ้นมาเป็นเชิงประวัติศาสตร์ครับแล้วก็ นี่สงครามเชิงรุกโดยทั่วไปทำยังไง อ๋อน่าจะเป็นอันเดียวกันครับ ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ โอ้โหนี่นี่น่าจะมาอยู่ที่นี่นะครับเนี่ย อ๋อแต่ว่าเป็นมีการกล่าวอ้างด้วยนะครับดูมีที่มาที่ไปดีนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเหมือนไฟล์ที่ผมมีหรือเปล่านะผมขออนุญาตเช็คดูไอ้ ไฟล์ที่ผมเพิ่งจะทำเสร็จเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ๋อมันเริ่มต้นขึ้นต้นด้วยสารสนเทศคืออะไรนะครับ แล้วก็เป็นระบบสารสารสนเทศเป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศมีอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยอะไรความหมายของสงครามสารสนเทศคุณลักษณะของสงครามสารสนเทศนะครับ อืม นะบอกลักษณะมา สี่ห้า อันแล้วก็รูปแบบนะของการของสงครามนี่มีแบบไหนบ้าง การควบคุมบังคับบัญชา นะครับ การอะไรอีกนะ ไล่ลงมายาวเหมือนกันนะครับเนี่ยผมเลยนะไม่ไม่แน่ใจว่าจะอ่านดีหรือเปล่าเพราะมันเยอะมากนะครับ เนี่ย อืม โอ้ก็มีหลักการให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับเนื่องจากการจัดหน้าตามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่การลวงทางการทหารก็มีนะครับเนี่ยพวกเราต้องเข้าใจนะครับว่าทหารเขาคิดอย่างไร นะครับเพื่อให้เราจะได้ต่อสู้กันสงครามอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไงนะครับ นี่ การโจมตี โอ้นะครับนี่ เราจะได้เข้าใจว่าไอ้ที่มาแทรกซึมอยู่ตาม Facebook บ้างอะไรบ้างเนี่ยหรือว่าการที่เขาปล่อยข่าวตามสื่อต่างๆนั้นนะครับ มันเข้าล็อกไหนเราจะได้รู้เท่าทันเหมือนกับพี่น้องอ่านสามก๊กนะครับ เราก็จะได้รู้ว่านะครับมันมีสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มีการคดโกงหักหลังหรือตกลงนะครับนี่ อย่างไรบ้างนะครับสงครามข่าวกรองสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับสงครามจิตวิทยาเนี่ย ไอ โอ ที่เราว่ากันเนี่ยครับเนี่ย นี่ สงครามแฮกเกอร์นะ เข้าไปแฮกเลยนะครับ แล้วก็จับตัวจัดการ ต้นตอนะครับนี่ โอ้ยสารสนเทศทางเศรษฐกิจก็มีนะครับเนี่ยสงครามเล่นกันได้หลายแนวทางครับนี่คงเป็นประเภท เป็นลักษณะว่าสู้กันแบบจะยึดประเทศกันเลยหรืออะไรอย่างนั้นนะครับสงครามไซเบอร์เนี่ยพวกเราเจอกันเต็มๆเลยตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมมีอยู่นะครับตามหัวข้อที่ว่าเนี่ยทหารเขาเรียนกันอย่างนี้พี่น้อง และพวกเราอ่ะ นะครับ ลองพิมพ์คำคำนี้ดูนะครับ นะครับ สงครามสารสนเทศหรือว่า information warfare เนี่ย พิมพ์คำนี้เข้าไปใน Google แล้วพี่น้องมันจะมีเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับแล้วพี่น้องก็ลองไปอ่านดูนะครับ เลือกเอานะครับนี่มันเป็นศัพท์ทางทหารเลยนะครับสงครามสารสนเทศ เนี่ยการทหารยุคใหม่เนี่ยต้องมีเรื่องต่างๆเหล่านี้และผมก็เชื่อว่าถ้าไปหน้าอื่นก็ยังจะพอมีอยู่อีกเยอะนะครับเนี่ย อ้าวมันมีพายุไซเบอร์นะ <laughs> นะครับเอา แล้วก็จะมีชาร์ตมีต่างๆถ้าพี่น้องรู้จักดูนี่วิกิพีเดียนี่เอาขึ้นเลยนะครับ กองทัพบกก็มีของเขานะเนี่ยนะ แล้วถ้าพี่น้องรู้จักค้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่กองทัพบกเขาก็ทำเมื่อกี้เป็นของกองทัพเรือมาดูที่กองทัพบกอันนี้หน้าของกองทัพบกเลยครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางทหารพี่น้องเข้าไปดูหน่อยนะครับจะได้รู้ว่าไอ้พวกที่มัน นะครับมารบกับประชาชนเนี่ยมันคิดยังไงมันอยู่กันยังไง นะครับประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยเดี๋ยว นะครับ มีการบัญชาการกันอย่างไรนะครับเนี่ยมีตั้งเป็นกองระบบอย่างไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกกองทัพเข้ามาเกี่ยวข้องยกเว้นนะครับกองทัพตำรวจเขายังมีทหารสื่อสารอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องถือว่าวันนี้เนี่ยถ้าทหารเข้ามาสู้กันในแนวรบทางด้านนี้ก็สนุกแล้วครับ เพราะเราไปดูว่าผู้บังคับบัญชาเอานี่หน้าตาอันนะแสดงว่าเว็บไซต์อาจจะ ดูแลไม่ดีนะครับบางลิงก์เนี่ยไม่ได้เรื่องหรือว่าเขาตั้งใจเอาลงนะครับเนี่ย อดีตผู้บังคับบัญชามีนะครับแต่ผู้บังคับบัญชาปัจจุบันนี้ไม่เอาไว้นะครับ เออน่าสนใจนะครับระดับพลตรี นะครับเป็นเป็นผู้บัญชาการ ส่วนใหญ่เป็นพลตรีนะครับนี่ถือว่าเป็นงานที่ต้องปฏิบัติอยู่ นะครับ เป็นพลตรีหมดเลย นะครับแต่ว่าผู้บังคับบัญชาปัจจุบันเนี่ย เป็นใครบ้างไม่มีนะครับ เออ หรือว่าทางกองทัพจะทำการซ่อนไว้หรือเปล่านะครับ จะใช้เงินภาษีประชาชนนี่จะทำงานต้องให้ประชาชนรับรู้ด้วยสิครับนะครับ อ๋อเขามีสาระน่ารู้ท่านเทคนิชเชียนนะครับ เอานี่ก็มีเป็นประโยชน์พี่น้องก็เอามาเรียนได้เนี่ยนะครับเนี่ย เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคู่มือทำ Excel นะครับเรียน Word อย่างง่าย Photoscape ก็มีนะครับ ถ้าเสียงหายทำยังไงการใช้ PowerPoint ทำยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิคการใช้คอมพิวเตอร์แบบธรรมดา นะครับทางด้านเทคนิคแล้วด้านอื่นล่ะ โอ้นี่ก็เป็นเรื่องสัพเพเหระไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่การจัดสวนแบบญี่ปุ่นก็มีเอ้านี่นี่กองทัพไทย <laughs> ตลกครับตลกเลยแต่ว่านะครับพี่น้องก็ต้องไปค้นดูนะครับนี่ผมมาจุดประกายให้เฉยๆนะครับไม่ได้แปลว่าเราเป็นศัตรูจะต้องไปฆ่าไปฟันกันนะแต่ผมกำลังบอกว่าเขาคิดอย่างไรเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้อง นะครับ ลุกกันขึ้นมาทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องปรับเปลี่ยนกองทัพนะครับไม่ให้เป็นศัตรูของประชาชนให้มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยซะนะครับ นะ เอาเป็นว่านะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็แล้วกันนะครับจงต้องไปศึกษากันต่อนะครับลองอ่านดูนะครับพี่น้องที่มีสมาธิแล้วสามารถจะอ่านอะไรได้เยอะแยะเนี่ยนะครับก็อ่านแล้วก็ถ้าสามารถจะช่วยเขียนให้มันสั้นๆนะครับแล้วก็เอาไป กรองออกมาเป็น เนื้อหาสาระที่พี่น้องอ่านได้ง่ายได้สั้นกระชับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะเช่นมาถ้าเกิดมีปรากฏการณ์ใดๆในกลุ่ม Facebook ซึ่งมันน่าสงสัยว่าจะเป็นปฏิบัติการของทางฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ครับก็จะได้ช่วยกันดูแลหรือว่าในส่วนที่พี่น้องจะต้องปกป้องตัวเองนะครับป้องกันตัวเอง ก็สามารถจะทำได้ดีขึ้นถ้าพี่น้องเข้าใจว่าทหารนั้นนะครับวันนี้ซึ่งเขาคุมอำนาจและเขาเอายุทธการทางด้าน information warfare เนี่ยไปใช้อย่างไรบ้างนะครับนี่เป็นการป้องกันตัวเองกันเลยและเป็นการสู้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ไปฆ่าไปฟันไปทำร้ายใครแล้วเราป้องกันตัวแล้วก็ใช้สิทธิเสรีภาพของเราในเรื่องการบริโภคข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนพื้นฐานนะครับก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสิบสี่นาทีกว่าๆเกือบสิบห้านาทีพี่น้องไปศึกษาต่อนะครับผมคิดว่าคงไม่อ่านละเพราะเดี๋ยวเริ่มเริ่มคอแห้งแล้วนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ